Good morning everyone. It's my friend. Yes. ครับก็สวัสดีครับวันนี้วันที่ 28 เดือน 3 นะฮะ ก็เวลา 6 โมงครับผม มาเจอกันในรูปแบบของทองคำและการดูโครงสร้างนะครับ ว่าเราจะเล่น buy ตำแหน่งไหนนะครับ เมื่อเขายังไม่เสียโครงสร้างในขาขึ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโครงสร้างเขาเป็นยังไงนะครับ มาไล่กันเลยนะครับ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือเขา break high ตรงนี้ครับนี่ฮะเขา break high ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วเรามาหาจุด low ครับผม จุด low เขาอยู่โซนตรงนี้ครับ จุด low ตรงนี้ครับผมให้เป็นสีแดงนะครับ จุด low ตรงนี้ฮะจุด low ตรงนี้ผมให้เป็นสีแดง เพราะว่าจะแตกต่างจากจุดอื่นนะครับนี่ฮะจุด low ขอบเขตของระดับ time frame H1 นะครับวันนี้ผมมาให้ถึงที่ H1 นะฮะ H1 เรามาตีง่ายๆครับ แล้วก็เรามาหาจุดเมื่อเราได้ตรงนี้ครับเมื่อเราได้ low แล้วนะครับ เขายิงขึ้นไปครับ เรามาหาจุด high นะครับว่าจุด high ตรงไหนเขาทะลุ low แรกลงมานะครับผมได้แล้วนะครับ จุด high ตรงนี้ครับเป็น x นะฮะนี่ฮะตรงนี้เป็นจุด x นะครับ หรือว่า inducement นั่นเองนะครับ ที่เราออกเสียงกันไม่ค่อยถูกนะฮะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะ inducement ครับนี่ฮะเป็นเรียกว่าเป็น low แรกนะฮะเป็น low แรกหรือว่าทำเป็น low ที่ดันขึ้นไปนะครับเรามาไล่ดูนะฮะ <coughs> ใส่สีดำนะฮะสีน้ำเงินก็ได้นะครับจุด x นะฮะเมื่อได้จุด x ครับแสดงว่าตรงข้างบนโซนตรงนี้ครับเป็น high นะฮะตรงนี้เป็น high นะครับเดี๋ยวอนุญาตลบครับนี่ฮะตรงนี้เป็น high ครับผม ซึ่งเราได้ high แล้วนะครับนี่ฮะจะเห็นว่าอย่างนี้ครับ time frame day นะครับตรงนี้ break out structure ครับเราใส่ให้เต็มนะครับใส่ให้เต็มเลยนะฮะปุ้งนะเนี่ย BOS ครับผมนะฮะแล้วเขาเล่นอยู่ในกรอบไหน เขาเล่นอยู่ในดีกรีไหน หรือว่าสวิงไหนนี่ฮะเขาเล่นอยู่ในสวิงนี้นะครับสำหรับ time frame day time frame H1 นะครับนี่2009นะครับถึง2ถึง1907นะครับถ้า time frame H1 ยังลงมาไม่หลุด 1907 แสดงว่าโครงสร้างเขายังไม่เสียนะครับ แต่ที่ย่อตรงนี้นะครับท่านอย่ามองว่าเป็น QM นะครับตรงนี้ฮะถ้าอย่ามองว่าเป็น QM นะครับ QM sell นะครับอย่านะฮะนี่ฮะเดี๋ยวพุ่งใส่หน้าเลยนะครับทุกคนอาจจะคิดว่าตรงนี้เป็น QM sell นะครับนี่ฮะเห็นแบบว่า break ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปฉันจะ sell แถวโซนตรงนี้นะครับ นี่ความคิดของทุกคนนะครับฉันจะ sell แถวตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับผิดไหมครับก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าเทรนมันยังขาขึ้นแล้วส่งขาขึ้นก็ยังไม่เสียด้วยนะครับเราอาจจะเล่นในสวิงตรงนี้ได้นะครับแต่เราจะถือยาว sell ลงมาข้างล่างตรงนี้อาจ จะยากนิดหนึ่งนะครับอาจจะยากนิดหนึ่ง แต่ถ้าหลุดขึ้นไปก็ stop loss ครับหลุด 2,009 ไปก็ stop loss นะครับนี่ฮะนี่คือ แผน sell นะครับแต่ผมจะมาเล่นมองแผน buy ดีกว่านะครับเรามาเล่นมองแผน buy นะฮะ ผมจะเล่นมองแผน buy นะครับทำไมผมเล่นมองแผน buy เพราะว่าเทรนยังเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็ ยังไม่หลุด swing high และ swing low ที่เขาได้ทำไว้นะครับสำหรับ time frame H1 นะครับที่ผมตีไว้ให้นี่นะฮะเห็นไหมครับ เมื่อเขายังไม่หลุดเขาก็เล่นอยู่ใน sideway ในกรอบนี้นะครับเนี่ย sideway ในกรอบนี้แล้วเราจะ buy ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็ได้1จุดนะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยฮะนี่ฮะเพราะว่าตรงนี้ครับมี imbalance อยู่นะฮะ imbalance อยู่ครับนี่ สวยนะครับตรงนี้ครับสวยเป็นโซนที่สวยนะฮะ ก็ buy ไปนะครับ buy ไปเป็นการ ลงมาที่ แนวรับนะครับสำหรับนี่ฮะเห็นไหมครับ โซนสวยเหมือนกันนะครับตรงนี้ฮะนี่ แล้วนี่ครับแล้วเรามาวัด ที่เลข Fibo ที่มีนัยยะดีกว่านะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนนะฮะ ประมาณ 61.8 นะครับ Fibo ที่มีนัยยะนะฮะเดี๋ยวผมมาดูกันนะครับว่า 61.8 อยู่โซนไหนนะฮะ 61.8 อยู่โซนไหนครับที่เราจะ buy กันก็นี่นะฮะโดนครับผมโดนแล้วนะครับนี่ฮะ 61.8 ที่ผมตีเส้นสีเหลืองไว้ตรงนี้นะฮะโดนแล้วนะครับ แล้วตอนนี้อีกโซนหนึ่งครับที่เราจะเล่น buy กันนะฮะนี่ฮะ 78.6 ครับตรงนี้ก็สวยนะฮะแล้วก็ buy แบบสวยๆเลยนะครับถ้าย่อลงมาต่ำๆครับผมกดแน่นอนฮะตัวนี้ครับ 88.6 นะฮะนี่ฮะ ก็เป็น3โซนนะครับที่เราจะเข้า buy กันได้แบบสวยๆนะครับโซนแรกทดสอบไปแล้วนะครับ ถ้าเขานะฮะถ้าเขาขึ้นไปแล้วนะครับแล้วไม่ชนะ high นี้นะครับไม่ชนะ high 2,009 นะครับ เขามีสิทธิ์ ทุบลงมาต่อนะครับมีสิทธิ์ทุบลงมาต่อนะฮะ ทุบมาแถวโซนนี้ครับ แต่ถ้าเขา sideway กรอบนี้จะดีมากเลยนะครับถ้าเขา แบบ sideway แบบเป็นกรอบแบบนี้นะครับเนี่ย sideway แบบ เขาเรียกว่า sideway ก่อนนะครับ sideway เพื่อเก็บรายย่อยนะครับเก็บรายย่อยนะฮะแบบนี้ครับ แล้วเขาก็ดึงทุบลงมาแบบนี้นะครับนี่ฮะตรง demand zone นี้ครับจะเป็นโซนที่สวยมากเลยนะครับนี่เขา sideway กรอบนี้ก่อนนะฮะ ปล่อยให้เขา sideway กรอบแบบเต็มที่ก่อนแล้วเราแบบนี้เราวิเคราะห์ได้เลยนะครับว่า ทองคำเตรียมบินนะครับทองคำเตรียมบินนะผมดูให้นะครับนี่ เขาต้อง sideway กรอบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแล้วก็บินนะฮะนี่ฮะต้องเป็นกรอบแบบนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นหรือเปล่านะฮะ ท่านเห็นหรือเปล่านะฮะเขาต้อง sideway เป็นกรอบนี้นะครับ เนี่ยแบบเนี้ยแบบนี้นะครับนี่กรอบเล็กๆของผมที่ผมตีมาให้นะครับ แล้วเขาจะทำแบบอะไรครับเขาจะดึงเก็บรายย่อยที่เตรียม buy นะครับ เนี่ยรายย่อยก็คิดว่าตรงนี้ครับ buy ได้เลยนะครับ ตรงนี้ buy ได้นะครับแบบนี้เขาก็จะดึงลงมาแถว demand zone ตรงนี้ครับ ดึงทุบปั้งแบบนี้ฮะเห็นไหมครับ แล้วก็ ดีดแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ครับสวยจริงๆนะครับ ทุกท่านก็ลองเอาไปวิเคราะห์ในแผนของคุณนะครับ แผนของทุกท่านดูได้นะครับว่า เหมือนกับที่วิเคราะห์ไว้ไหมนะฮะนี่ฮะ ก็ทุกครั้งครับจะเป็นแบบนี้ฮะทองคำหรือว่าทุกคู่เงินครับเขาจะดึงก่อนนะครับ เขาจะดึงเพื่อที่หลอก ให้ขารายย่อยนะครับ เข้า buy แถวโซนตัวนี้ก่อนแล้วตั้ง SL ไว้ข้างล่างกรอบนี้นะครับ แต่หารู้ไหมว่ารายใหญ่เขาจะดึงลงมาที่ demand ตัวนี้ครับ แล้วก็บินนะฮะแล้วก็บินนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้ครับสำหรับ ทองคำนะฮะแล้วก็แผนในวันนี้ครับ มารอ buy แถว demand zone นะครับ ที่เท่าไหร่ครับนี่ฮะ demand zone ก็อยู่โซนนี้ครับนี่ใช่มาเลยนะฮะ ผมเรียกว่า demand zone มาเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแนวรับนะครับแนวรับที่ เราจะเข้า buy ได้นะครับนี่ฮะนี่ก็ demand zone นะครับ ตรงนี้ก็ demand zone นะครับ แล้วหลุดตรงนี้นะฮะทุกท่านหนีเลยนะครับ SL นะครับ หลุดตรงนี้ SL นะฮะ เล่นไปตามโครงสร้างครับ วิเคราะห์ง่ายๆครับ ไม่ต้องเยอะนะฮะจบครับผมวันนี้ฮะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีกับการเทรดนะครับ stop loss นะครับนี่ฮะ โชคดีกับการเทรดทองคำนะครับ เมื่อวานไม่ได้ให้แนวโน้มครับไม่วานไม่ว่างครับผมวันนี้ว่างนะฮะง่ายไหมครับ จบครับผม สรุปครับทองคำเล่นกรอบนี้นะครับ ลงมาท่าน buy ขึ้นไปนะครับ buy ขึ้นไปแล้วก็มาดูที่ high เดิมนะครับ high 2009นะครับ ว่าเขาจะทะลุขึ้นได้หรือไม่นะครับทะลุขึ้นได้ไปต่อนะครับทะลุขึ้นได้ไปต่อ ไม่ buy เราก็ถือต่อนะครับเนี่ย stop loss อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าให้เขาย่อลงมาอีกนะครับ เราหาจังหวะ buy นะครับ หาจังหวะ buy นะฮะนี่ฮะ ก็ตามกรอบแนวรับครับ 1934 นะฮะแล้วก็ นี่ฮะอีกแนวหนึ่งครับ 1922 ถึง 19อ่ะผมให้ตรงนี้เลย 19 1920 แล้วกันนะครับนี่ฮะที่จังหวะ buy ขึ้นไปนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับทองคำนะฮะสำหรับโครงสร้าง Market Structure ครับใน Time Frame H1 นะฮะแล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีกับการเทรดอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ มีประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และ กดไลค์กดแชร์ให้ Trade Go ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ